Hello guys, welcome back to my video นะคุณผู้ชมนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ NEO GAMING นี่เองนะคุณผู้ชมนะครับ ก่อนที่จะมาดูคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ เอื้อมมือนะครับไปกดไลค์นะครับท่านผู้ชมให้หน่อยนะครับโอเคท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปสรุปนะครับผมก็โอเค คลิปนี้จะออกเป็นแนวแบบสรุปหน่อยนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับอัปเดตทั้งหมดเลยนะครับที่เราได้ทำการดูกันมานะคุณผู้ชมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะคุณผู้ชมนะครับ โดยผมจะขอพูดอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับ อย่างแรกนะครับผมนะก็นั่นคือผล love love นี่นะครับหรือว่าผล love นี่คุณผู้ชมนะครับ โดยผล love เนี่ยนะครับได้ทำการ rework ใหม่นะคุณผู้ชมนะครับเรื่อง skill ก็นะครับอย่างที่รู้กันดีก็อาจจะเห็นในช่อง Cr.Gamer robot ไปแล้วนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าในพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมจะทำการรีวิว skill ของผล love อีกทีนึงนะก็คลิปนี้จะไม่ได้รีวิวนะครับก็เอาเป็นว่านะครับผล love เนี่ยทำการ rework ใหม่นะคุณผู้ชม skill มีทั้งหมด5 skill นะครับเพิ่ม skill มาเป็นการบินนะคุณผู้ชมของการบินฟลามิงโก้นะครับส่วน skill อื่นก็ทำการ rework แล้วก็ค่อนข้างที่จะโหดกว่าเดิมนะคุณผู้ชมนะครับนี่พูดเลยนะครับผมแล้วก็ผลที่2นะครับที่ทำการ rework ใหม่นะคือผลด้ายเองนะครับโดยผลด้ายเนี่ยนะครับบอกตรงๆเลยนะครับว่าน่าตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะว่าผลด้ายเนี่ยเป็นผลตื่นด้วยใช่ไหมซึ่งด้ายเนี่ยนะครับมี V1 กับ V2 V1 เนี่ยคือยังไม่ตื่นส่วน V2 เนี่ยคือตื่นแล้วนะครับซึ่งทั้ง2ผลนี้ก็ทำการ rework ใหม่นะคุณผู้ชมนะครับเป็นการใช้ skill นะครับที่เท่กว่าเดิมแน่นอนนะคุณผู้ชมนะครับผม rework ทั้ง V1 V2 เลยนะคุณผู้ชมแล้วก็นะครับมีอีเวนต์ครับซึ่งเป็นอีเวนต์อะไรไม่ได้นอกจากอีเวนต์วาเลนไทน์นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งต้องบอกตรงๆเลยนะครับว่าอีเวนต์วาเลนไทน์นี้นะครับค่อนข้างที่จะเหมือนกับ 10B นะครับหรือว่า 10 billion นะครับตอนที่ฉลอง10 billion นั่นเองนะคุณผู้ชมนะครับผมซึ่งบอกเลยนะครับว่าเหมือนเอามาทำใหม่นะคุณผู้ชมนะครับพูดตรงๆเลยนะครับผมนี้นะครับมันจะมีที่ขายของนะครับซึ่งที่ขายของเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ปากประตูเนี่ยจะมีรูปหัวใจติดแบบเยอะๆนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็จะมี NPC อยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัว Valentine Shop นะคุณผู้ชมนะครับซึ่งจะขายของนะครับโดยของทั้งหมดเนี่ยนะครับที่จะขายนะครับก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกaccessory หรือว่าของแต่งตัวอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับก็จะมีเป็นแว่นนะครับเป็นแว่นวาเลนไทน์นะครับแล้วก็ผ้าคลุมนะครับวาเลนไทน์เนาะแล้วอาจจะมีอื่นด้วยนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็แน่นอนแล้วครับว่ามีออร่าขายด้วยนะครับเป็นฮาคินะคุณผู้ชมซึ่งเป็นฮาคิสีชมพูนะคุณผู้ชมเป็น pink aura นะครับคุณผู้ชมนะครับผมนะครับซึ่งการเก็บนะครับหรือว่าการซื้อเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับ 10B เลยนะคุณผู้ชมนะครับผมคิดว่าการที่เราจะซื้อของนะครับก็ต้องเก็บกล่องนะคุณผู้ชมไม่ก็ไปตีมอนนะครับเหมือนกับ 10B เลยนะครับเอาง่ายคืออีเวนต์ 10B แต่แค่เปลี่ยนเป็นวาเลนไทน์เท่านั้นเองนะคุณผู้ชมนะอันนี้ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะคุณผู้ชมไปนะครับนั่นคือเป็นเกี่ยวกับ ระบบใหม่นะคุณผู้ชมนะจะเรียกว่าไงดีเขาเรียกว่าเป็นสถานะพิเศษละกันนะคุณผู้ชมเหมือนกับเป็นแบบ การให้ผู้เล่นอะไรมานี้เนาะก็มันจะมีเป็นรูปนะครับที่เป็นรูปเหมือนเป็นสถานะพิเศษนะครับเป็นรูปหัวใจอะไรวันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูมานี้ ซึ่งมันจะอยู่ตรงขอบนะครับของมุมซ้ายล่างนะครับตรงประมาณขอบของเลเวลอะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับผมก็จะมีขึ้นนะครับโอเคซึ่งไออันนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันคือสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะครับโดยนะครับถ้าคุณมีเพื่อนในเซิร์ฟนะครับที่เป็นเพื่อนกันใน Roblox นะคุณผู้ชมนะครับและถ้าคุณอยู่เซิร์ฟเดียวกันเนี่ยนะครับคุณจะได้บวก 15% EXP นะคุณผู้ชมนะครับโอเคก็นะครับเหมือนกับว่าสมมติว่าในเซิร์ฟผมเนี่ยนะครับมีเพื่อนนะครับที่เป็นเพื่อนผมใน Roblox เนี่ยนะครับเข้ามาในเซิร์ฟผมเนี่ยนะครับแล้วมันมีสัญลักษณ์เพื่อนอยู่เนี่ยนะคุณผู้ชมเนี่ยก็แปลว่าผมกับเพื่อนนั้นนะครับจะได้ EXP นะครับบวก 15% นะคุณผู้ชมนะครับเป็น Experience อะไรมานี้นะคุณผู้ชมนะครับก็ต้องเป็นเพื่อนกันใน Roblox นะครับแล้วก็ต้องอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันด้วยนะคุณผู้ชมนะครับถึงจะบวกนะคุณผู้ชมนะครับแต่ว่าขอเสริมหน่อยนะครับว่าแต่ละอันในอัปเดตนี้นะครับมันเป็นอัปเดตที่เป็นอีเวนต์นะคุณผู้ชมนะครับบางคนอาจจะแบบเอ้ยพี่ทำไมอัปเดตมันไม่เห็นมีอะไรเลยมันดูแบบง่อยๆมากเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คืออัปเดตอีเวนต์เฉยๆนะครับไม่ใช่อัปเดตใหญ่หรือว่าอะไรเลยนะคุณผู้ชมนะครับก็นั่นแหละนะครับตามนั้นสำหรับใครที่รออัปเดตใหญ่ก็ต้องรอไปอีกสักพักนะคุณผู้ชมนะครับแต่เรื่อง level cap เนี่ยน่าจะไม่มีนะเพราะว่าเป็นแค่อีเวนต์เฉยๆนั่นแหละนะคุณผู้ชมนะครับผมโอเคนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับจะอัปเดตนะครับวันพรุ่งนี้ตอน9โมงนะคุณผู้ชมนะครับก็อัปเดตพรุ่งนี้ตอน9โมงนะโอเคก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเรานะครับจะไปถึงไหนนะคุณผู้ชมนะสำหรับอัปเดตนี้เนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย see you again ครับบ๊ายบายครับผม <laughs>